แม่ท้องเสี่ยงติดโควิดมากกว่าคนทั่วไปหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วนะคะ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ หรือท้องเนี่ยไม่ได้เสี่ยงติดโควิดมากกว่าคนทั่วไปนะคะ แต่ว่าคุณแม่ที่ท้องเนี่ยอาจจะมีภาวะเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันหรือฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไปทำให้บางช่วงเนี่ยร่างกายอ่อนแอ ก็เลยอาจจะทำให้บางทีเนี่ยเสี่ยงติดโควิดมาได้ แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะ ถ้าสมมุติเกิดการติดโควิดเนี่ยในหญิงตั้งครรภ์ค่ะ มีโอกาสที่จะอาการรุนแรงมากกว่าคนทั่วไป ก็คืออาจจะต้องนอน ไอ ซี ยู หรือว่าอาจจะต้องใส่ท่อช่วยหายใจ และที่สำคัญเนี่ยค่ะ หญิงตั้งครรภ์นะคะ ที่ติดโควิดมีโอกาสเสียชีวิตมากกว่าหญิงตั้งครรภ์ปกติถึง สาม เท่า เพราะฉะนั้นถ้าการป้องกันให้เราไม่ติดโควิดเนี่ยก็จะสำคัญมากที่สุดค่ะ
หากแม่ติดโควิด ลูกในท้องจะมีความเสี่ยงไปด้วยหรือเปล่าคะ
คุณแม่ที่ติดเชื้อโควิดนะคะ ลูกในท้องมีความเสี่ยงไปด้วยแน่นอนค่ะ ไม่ใช่แค่ความเสี่ยงของการติดเชื้อโควิดค่ะ แต่เป็นความเสี่ยงองค์รวมด้านอื่นนะคะ ขอแบ่งความเสี่ยงออกเป็นสองด้านด้วยกันนะคะ ด้านแรก คุณแม่ที่ติดเชื้อโควิดค่ะ มีโอกาสที่จะคลอดก่อนกำหนด ซึ่งการคลอดก่อนกำหนดเนี่ยทำให้เด็กทารกในครรภ์เนี่ยมีน้ำหนักน้อยกว่าปกติ แล้วก็อาจจะต้องอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ซึ่งการที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู อะค่ะ ก็จะทำให้การเจริญเติบโตและการพัฒนาการของน้องเนี่ยไม่ค่อยดีตามไปด้วยนะคะ ความเสี่ยงที่สองค่ะ คือความเสี่ยงที่ทารกในครรภ์จะติดเชื้อโควิดค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีไม่มากนะคะ ปัจจุบันเนี่ยพบเจอทารกที่ติดเชื้อโควิดนะคะ สองถึงห้าเปอร์เซ็นต์ จากทารกทั้งหมดที่คลอดจากแม่ที่เป็นโควิด และอาการที่พบณตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยรุนแรงเท่าไหร่ เรายังไม่รู้ด้วยซ้ำนะคะว่าการติดเชื้อโควิดเนี่ยติดตั้งแต่น้องอยู่ในครรภ์หรือติดหลังจากคลอด อย่างไรก็ตามค่ะ ถ้าเราป้องกันให้แม่ไม่ติดเชื้อโควิด หรือติดเชื้อโควิดแล้วมีอาการไม่รุนแรงก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ
วัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อลูกในท้องไหมคะ ปลอดภัยต่อลูกในท้องหรือเปล่า
คุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ คือการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ ปัจจุบันนะมันมีการศึกษาค่ะ อยู่หลากหลายประเทศ มีการศึกษาวิจัยเนี่ยหลายชิ้นงานมากนะคะ ศึกษาในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยเป็นจำนวนหลากหลายหมื่นคนแล้วนะคะ พบว่าการฉีดวัคซีนโควิดอะค่ะ ไม่ส่งผลต่อทั้งเด็กแล้วก็แม่ค่ะ ปัจจุบันเนี่ยการฉีดวัคซีนโควิดก็ยังสำคัญมากกว่าค่ะ วัคซีนนะคะมีความปลอดภัยนะคะ ทั้งต่อแม่และลูกค่ะ วัคซีนนะคะไม่ทำให้เกิดการแท้งนะคะ ไม่ทำให้เด็กเนี่ยมีความพิการ ไม่ก่อให้เกิดการคลอดก่อนกำหนด หรือเด็กเนี่ยคลอดน้ำหนักตัวน้อยกว่ากำหนด และไม่ก่อให้เกิดความเสี่ยงภาวะอื่นๆของการตั้งครรภ์ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการฉีดวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากกว่าอยู่ดีค่ะ สำหรับแม่ตั้งครรภ์ค่ะ ในทางกลับกันค่ะ ถ้าแม่ที่ตั้งครรภ์นะคะ เราไม่ได้ฉีดวัคซีนโควิดเนี่ย ก็จะมีความเสี่ยงในการที่แม่จะติดเชื้อโควิด แล้วก็มีความเสี่ยงต่อภาวะการตั้งครรภ์แล้วก็ลูกน้อยด้วยค่ะ
แม่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วลูกในท้องจะได้ภูมิคุ้มกันไปด้วยหรือเปล่าคะ
ปกติแล้วค่ะ ลูกจะได้รับภูมิคุ้มกันจากแม่ผ่านทางสายสะดือค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ที่ได้รับการฉีดวัคซีนแล้วเนี่ย ลูกก็จะได้รับภูมิคุ้มกันจากแม่ค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ พอหลังจากที่เราคลอดแล้วเนี่ย แล้วเราให้น้ำนมลูก ลูกก็จะได้รับภูมิคุ้มกันผ่านทางน้ำนมด้วยเช่นกันค่ะ ศูนย์ควบคุมโรคของสหรัฐอเมริกานะคะ ได้แถลงงานวิจัยค่ะ เกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่คุณแม่ฉีดค่ะ สามารถลดการเข้าโรงพยาบาลของทารกได้ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าแม่ฉีดวัคซีนตอนหลัง ยี่สิบเอ็ด สัปดาห์เนี่ย สามารถลดการเข้าโรงพยาบาลของทารกได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีงานวิจัยที่ชี้ว่า แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของทารกที่ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะติดเชื้อโควิด และ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของทารกที่จำเป็นต้องเข้า ไอ ซี ยู เนี่ย เกิดมาจากแม่ที่ไม่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดค่ะ ถึงแม้ว่างานวิจัยชนิดนี้เนี่ยจำนวนตัวอย่างกลุ่มทดลองอาจจะยังไม่เยอะ แต่ว่าก็จะมีจำนวนงานวิจัยเนี่ยออกมาประมาณนี้อยู่เรื่อยๆค่ะ
แม่ท้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ตอนไหนคะ
หากคุณแม่กำลังตั้งครรภ์นะคะ สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะ ได้ตามปกติหลังอายุครรภ์ครบ สิบสอง สัปดาห์หรือครบ สาม เดือนค่ะ
แม่ท้องฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้ไหมคะ แล้วแม่ท้องควรฉีดวัคซีนกี่เข็มดี
คุณแม่ท้องก็เหมือนคนทั่วไปค่ะ ควรได้รับวัคซีนป้องกันโควิดนะคะ อย่างน้อย สอง เข็มนะคะ แล้วก็ควรได้รับเข็มกระตุ้นด้วยเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันค่ะ คราวนี้เนี่ยในงานวิจัยทั่วไปจากต่างประเทศนะคะ เวลาทำวิจัยเกี่ยวกับผู้หญิงตั้งครรภ์เขาก็จะใช้วัคซีนตัว เอ็ม อาร์ เอ็น เอ อยู่แล้วค่ะ ซึ่งผลการวิจัยเนี่ยพบว่าวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยสามารถใช้ได้ในผู้หญิงตั้งครรภ์ค่ะ ไม่ส่งผลกระทบต่อแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วก็ทารกในท้องด้วยค่ะ
ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า แล้วจะฉีดวัคซีนชนิดอื่นได้หรือไม่คะ เว้นระยะฉีดอย่างไรดี
คุณแม่ที่ได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ ก็สามารถฉีดวัคซีนชนิดอื่นๆได้ค่ะ เช่นวัคซีนป้องกันคอตีบไอกรนบาดทะยัก วัคซีนไวรัสตับอักเสบบีนะคะ แล้วก็วัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ โดยควรเว้นระยะห่างนะคะ จากการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า นะคะ จากก่อนหรือหลังก็ได้เป็นระยะเวลาอย่างน้อย สี่ สัปดาห์ค่ะ
แม่ท้องที่มีโรคประจำตัวหรือภาวะเสี่ยงเช่น ภาวะอ้วน เบาหวาน ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ควรได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า อยู่แล้วค่ะ แต่ถ้าคุณแม่ที่มีโรคประจำตัวนะ เช่น คุณแม่ที่อายุมากก่อนการตั้งครรภ์ หรือคุณแม่ที่มีน้ำหนักภาวะเกินก่อนการตั้งครรภ์ มีความเสี่ยงต่อการจะเป็นครรภ์เป็นพิษระหว่างการตั้งครรภ์ หรือมีโรคประจำตัวอย่างอื่น เช่นเบาหวาน หรือความดัน กลุ่มนี้เนี่ยจำเป็นยิ่งต้องฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า เลยนะคะ เพราะว่าถ้าติดโควิด สิบเก้า ไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นรุนแรงได้มากกว่าคุณแม่ที่ตั้งครรภ์ปกติค่ะ
แม่ที่ฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และแม่ที่ติดโควิด สิบเก้า ให้นมลูกได้ไหมคะ
คุณแม่ที่อยู่ในระหว่างการให้นมลูกนะคะ แล้วมาได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สามารถให้นมลูกต่อไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องเว้นการให้นมนะคะ ส่วนถ้าคุณแม่ที่ติดโควิดนะคะ แล้วมีอาการไม่รุนแรง อาจจะมีแค่ไข้หรือไอเล็กน้อย สามารถให้นมลูกต่อได้นะคะ แต่สิ่งที่สำคัญเราจำเป็นต้องใส่หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็จำเป็นต้องล้างมือก่อนให้นมและก่อนจับลูกทุกครั้งค่ะ ส่วนคุณแม่ที่มีอาการรุนแรงนะคะ แล้วก็ได้รับยาต้านไวรัสนะคะ เช่นฟาวิพิลาเวีย หรือว่าโมนูพิลาเวียเนี่ยค่ะ ควรงดการให้นมลูกไปก่อนนะคะ จนกว่าเราจะหายดีแล้ว แล้วก็ถ้าจะกลับมาให้นมลูกนะคะ ควรจะเว้นจากการได้รับยาต้านไวรัสค่ะ อย่างน้อย หนึ่งวันก่อนที่จะมาเริ่มให้นมลูกค่ะ
เมื่อเคสโควิดลดลง ประเทศปลดล็อก ยังจำเป็นต้องฉีดวัคซีนไหมคะ
ก็ยังมีความจำเป็นต้องฉีดวัคซีนอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าโควิดจะกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะคะ การติดเชื้อมีน้อยลงนะคะ แต่ว่าคุณแม่ตั้งครรภ์ก็ยังมีความเสี่ยงในการติดเชื้ออยู่ดีค่ะ คราวนี้นะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์ควรจะได้รับการฉีดวัคซีนให้ครบนะคะ และควรที่จะต้องได้วัคซีนเข็มกระตุ้นด้วยเพื่อให้มีภูมิคุ้มกันค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อโควิด และถ้าการเกิดการติดเชื้อโควิดเนี่ยก็เพื่อจะให้ตัวโรคไม่รุนแรงค่ะ